สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มารีวิวในสถานที่นะคะ เดี๋ยวแนนจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะเป็นสไตล์แบบไหนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่หายากนะคะ อีกรุ่นหนึ่งของ Ford เลยนะคะ แต่เราก็หาได้นะคะ แล้วก็การตกแต่งก็พิเศษมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะแนนขอฝากช่องทางการติดต่อแนนนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าทั่วประเทศนะคะแนนมีระบบรับจองออนไลน์แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถโอนเงินนะคะ ผ่านบัญชีบริษัทนะคะ มั่นใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัย 100% เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีระบบในการที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ถึงหน้าบ้านนะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังมีระบบในการที่จะจัดส่งนะคะ ตัวรถ Ford นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เต็มระบบนะคะ เต็มรูปแบบเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจนะคะ แล้วก็สะดวกปลอดภัยด้วยนะคะ คือเรามีการรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จัดส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ในเวลา3 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่แนนทำการจัดส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ มีจังหวัดไหนบ้างนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ เป็นสไตล์ไหนบ้างนะคะ สามารถย้อนดูได้นะคะที่ @ นะคะ ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าพิมพ์นะคะฟอร์ดรัชดาภาษาไทยนะคะ ในช่องทาง YouTube ก็ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะแนนได้มีการฉลองยอดขายนะคะ สูงสุดอันดับ 1-5 ปีซ้อน โดยการขยายสาขาไปที่สาขาฟอร์ดพระประแดงนะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางการติดต่อให้กับลูกค้าอีก 1 ช่องทางนะคะ ทีนี้ก็สามารถติดต่อแนนได้หลายช่องทางเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยการตกแต่งรถสวยๆนะคะ หรือว่าการ ที่แนนจะไปส่งมอบรถนะคะ ในต่างจังหวัดนะคะ แต่ละที่นะคะก็สามารถดูได้นะคะ ก็คือกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็แนนจะมีเบอร์นะคะ ติดต่อไว้นะคะ ก็คือสามารถติดต่อแนนได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ เป็นเจ้ารุ่นไหนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็คือจะเป็นรุ่นแคปนะคะ XLT นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ แต่พิเศษตรงที่ว่าคันนี้จะเป็น 4 wheel นะคะ คันนี้คือจะเป็น 4x4 นะคะ ของแท้แน่นอนเลยนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็เป็น 4 wheel ตัวแคปด้วยนะคะ นี่ลูกค้าก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าได้ 4 wheel แท้ๆไปเลยนะคะ คันนี้นะคะเราจะมีการตกแต่งที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ดูดุดันนะคะ แล้วก็ดู ดูโหดด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะในชุดแต่ง HAMER นะคะเรามาพร้อมกับกันชนด้านหน้า HAMER เหล็กแบบนี้เลยนะคะซึ่งจะเป็นรุ่น King Series นะคะพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นชุดแต่งแบบดุดันนะคะทรง HAMER นะคะหรือว่าอยากจะได้ชุดแต่งแบบแนวสปอร์ตนะคะเป็นชุด F150 ก็บอกแนนเข้ามาได้นะคะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะเป็นทรง Raptor นะคะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้พิเศษตรงที่ว่ากระจังหน้านะคะเป็นสีดำเงานะคะซึ่งตรงขอบนะคะปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีดำด้านนะคะแต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะก็จะทำให้รถดูเงาขึ้นนะคะแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะพร้อมกับไฟ Daylight 3 ดวงแบบนี้นะคะซึ่งจะเป็นไฟ LED นะคะส่องสว่างได้มากๆเลยนะคะพร้อมกับตัว FORD นะคะสีดำขอบแดงนะคะอันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นขอบแบบไหนนะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าเหล็กแบบ HAMER นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นสกู๊ปนะคะแบบนี้เรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะคะซึ่งจะเป็นรูปแรดนะคะตรงนี้สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นรูปแรดนะคะรูปกระทิงนะคะหรือว่ารูปมามัสแตงนะคะแล้วก็สามารถเลือกสีได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นสีแดงสีดำสีน้ำเงินนะคะสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะตรงนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีแดงนะคะจะทำให้แบบว่ารถดูแบบว่าเข้ากันนะคะดูมีสีสันนะคะเพราะว่ารถเราเนี่ยเป็นสีขาวนะคะส่วนกันชนนะคะกระจังนะคะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็มาพร้อมกับชุดครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะที่ไฮไลท์สำคัญเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฟมัสแตงนะคะซึ่งจะเป็นไฟมัสแตงแบบเต็มรูปแบบนะคะแล้วก็เต็มระบบเลยนะคะซึ่งจะมีตัวครีบฉลาม3ครีบนะคะแล้วก็จะมีเป็นไฟ Daylight นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัวตาไฟนะคะซึ่งจะเป็นไฟสี่เหลี่ยมเป็นแบบใหม่แล้วนะคะแล้วก็พร้อมกับตัวดวงไฟ Devil Eye นะคะซึ่งจะเป็นดวงไฟสีแดงแบบนี้นะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะจะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งใช่ไหมคะถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินนะคะแต่เวลาที่เราสตาร์ทรถปกตินะคะไฟตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะเป็นแสงสีขาวนะคะซึ่งตรงนี้เขาจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะจะส่องสว่างเวลากลางวันนะคะทำให้รถคันนี้นะคะจะสวยงามนะคะแล้วก็โดดเด่นนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็เหมือนรถตัวท็อปเลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น ไฟมัสแตงนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่า ยุคนี้นะคะใครไม่ติดนะคะจะเอาแน่นอนนะคะอันนี้คือติดกันแทบจะทุกคันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะว่าด้านข้างคันนี้นะคะตกแต่งเป็นแบบไหนนะคะคันนี้ก็ต้องบอกว่า พิเศษนะคะซึ่งอันเนี้ยแนนก็จะเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะคะว่าด้านข้างนะคะคันนี้พิเศษแบบไหนนะคะยางนะคะจะเท่มากๆเลยนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่าแม็กคันนี้นะคะจะเป็นแม็กนะคะรุ่น เป็นตัวนี้นะคะเรียกว่าแม็กลายมาเวลนะคะซึ่งจะเป็นของ APP นะคะ by Lenso นะคะอยู่ภายใต้ของแบรนด์ Lenso นะคะตรงนี้นะคะเป็นรุ่น Marvel แล้วเป็น milling เงินนะคะตรงนี้จะเป็นรุ่น HAMER ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ของ HAMER นะคะส่วนยางนะคะก็จะเป็นยางของ Leo นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็น Lion Sport นะคะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 265/75 R16 นะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะเป็นแบบเป็นยางมัดนะคะ ซึ่งดอกยางนะคะจะใหญ่นะคะแล้วก็จะหนาด้วยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเวลาวิ่งเนี่ยอาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือว่า จะได้ทราบนะคะว่าถ้าเป็นยางมัดหรือว่ายางดอกใหญ่ๆนะคะ ทุกคันก็จะมีเสียงสักนิดนึงนะคะ แต่แลกมาด้วยความเท่ความสปอร์ตนะคะ ความดุดันแบบนี้เลยนะคะ ส่วนซุ้มล้อนะคะ ต้องแยกกันนะคะ ซุ้มล้อนะคะนั่นทำเป็นมีหมุดนะคะ สีดำเงาเหมือนกันนะคะคันนี้จะเป็นสีดำเงาเข้ากับตัวกระจังหน้าเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดสีดำเงา แยกกับตัวกันชนที่เป็นกันชนหน้าเหล็ก HAMER นะคะ อันนี้ก็ทำให้ด้วยนะคะ ส่วนชุดครอบนะคะ ก็จะเป็นชุดครอบสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะคันนี้ก็จะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ซึ่งตรงรุ่นนะคะของ XLT นะคะ ก็จะมีแบบนี้ทุกคันเลยนะคะ ส่วนลายกราฟิกนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะแนนมีลายให้เลือกหลายลายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจัดทรงได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นชื่อตัวเองนามสกุลนะคะ หรือว่าชื่อร้านค้านะคะ ได้หมดเลยนะคะคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น ตัว Raptor แบบนี้นะคะ ลายเป็นลายแบบนี้นะคะ ซึ่งเหมือนเป็นลายสายฟ้านะคะอันนี้ก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ เบ้ารองมือนะคะนั้นก็ทำให้นะคะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะกันสาดนะคะติดให้4ชิ้นค่ะ แล้วก็ราวหลังคาทรง Wildtrak สีดำด้านนะคะ พร้อมกับติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ รอบคันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะก็ตกแต่งให้นะคะ ไม่แพ้กันเลยค่ะแนนใส่เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับทำขีดตรงกลางสีแดงนะคะ แล้วก็ปักพนักพิงนะคะ เป็นคำว่า Ranger ด้วยนะคะ เบาะหนังนะคะ เราเย็บขึ้นรูปขึ้นมาใหม่เลยนะคะ จะทำให้ไม่มีกลิ่นกาวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ พร้อมกับโหมดนะคะ ถ้าเป็นโหมด 4 wheel นะคะ จะมี 2 high 4 high นะคะ แล้วก็ 4 low ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ย 2 high ก็คือการขับเคลื่อน ปกตินะคะ ส่วน 4 high เนี่ยใช้ในกรณีที่เวลาที่ฝนตกนะคะ หรือว่าถนนลื่นนะคะ เราก็ปรับโหมดมาที่ 4 high ได้เลยนะคะ ตรงนี้เรียกว่าเป็น Shift on the fly นะคะ ถ้าลูกค้าขับใน ระยะทางนะคะ สมมติว่า 80 หรือ 100 นะคะ ก็สามารถปรับโหมดนะคะ มาที่ 4 high ได้เลยนะคะ ส่วน 4 low นะคะ ทางด้านนี้นะคะ ลูกค้าต้องจอดรถนะคะ อันนี้คืออยู่ในกรณีที่รถเราติดหล่มนะคะ เราต้องจอดรถนะคะ แล้วก็เข้าเกียร์ว่างก่อนที่จะเข้าตัว 4 low นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ ซึ่งเป็น 4 wheel แบบ part time นะคะ ลูกค้าสามารถปรับโหมดเองได้นะคะ ส่วนหน้าจอคันนี้นะคะ ก็จะอัปเกรดนะคะ ให้เป็นหน้าจอ Android นะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าจอที่เป็น ความบันเทิงนะคะ เต็มระบบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งดูหนังฟังเพลงดู YouTube นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถกล้องหลังรถนะคะ ผ่านที่หน้าจอตัวนี้นะคะ กระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบตัดแสงสะท้อนด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะแปรผันน้ำหนักตามการขับขี่นะคะ มีทั้ง Cruise Control นะคะ แล้วก็ LIM ด้วยนะคะ แล้วคันนี้นะคะก็ยังมีไฟส่องกระบะท้ายนะคะ ไฟตัดหมอก กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นปรับนะคะ แล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนประตูนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเหมือนกันค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะจะเป็นระบบ central lock นะคะ central lock นะคะก็จะประกอบด้วยประตูนะคะทั้ง2บานนะคะ แล้วก็จะมีทั้งฝาถังน้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับเจ้า 4 Wheel คันนี้นะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีแชสซีที่ใหญ่ยาวนะคะ ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะทำให้เรารองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันนะคะ หรือ 1,300 กิโลเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กนะคะแบบ Outlander นะคะซึ่งจะเป็นรุ่น 4 Wheel Drive นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะของตัว Outlander นะคะ แล้วก็ 4x4 นี่คือเป็นของแท้นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเป็น 4 Wheel แท้ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็จะเป็นแบบ Outlander นะคะ กันชนท้ายเหล็กเนี่ยจะมาด้วยตัวไฟถอยนะคะ ที่เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงนะคะ พร้อมกับไฟส่องป้ายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลูกบอลลากเรือนะคะ ส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์หลังนะคะ ก็จะมีให้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงตามรุ่นของ XLT นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะติดเป็นฝาท้ายปลายดาบให้แบบนี้นะคะ ส่วนกระบะ liner นะคะ ก็จะติดเป็นตาฟอร์ดให้นะคะ ด้านข้างก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คันนี้นะคะการตกแต่งนะคะที่แบบว่าทั้งโหดนะคะ แล้วก็ดุดันนะคะ เดี๋ยวเป็นชุดแต่ง HAMER นะคะ ลูกค้านะคะก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นชุดแต่งแบบไหนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะก็เป็น HAMER นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อแนนได้นะคะ ที่ @ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าจะพิมพ์นะคะ ฟอร์ดรัชดาเป็นภาษาไทยนะคะ เข้าไปในช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปนะคะของรถที่แนนแต่งนะคะ หลาย ๆ คันเลยนะคะ จะได้ทราบแนวทางการตกแต่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อ ๆ ไปที่แนนจะลงค่ะ แล้วก็การส่งมอบนะคะ ในจังหวัดต่างๆ ที่แนนจะไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ลาไปพร้อมกับเจ้า 4 Wheel คันนี้เลยนะคะ ซึ่งหายากนะคะ แต่เราก็หาได้นะคะแคป XLT เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 4 Wheel ค่ะ ของแท้แน่นอนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ